สวัสดีครับทุกคนเรากลับมาอัปเดตสนามบินสุวรรณภูมิกันอีกครั้งครับ อัปเดตวันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันยี่สิบสอง นะครับ และวันนี้เราจะพาทุกคนไปดูเส้นทางแล้วก็ร้านค้าที่อยู่ข้างในฝั่ง Domestic นะครับ หรือฝั่งเที่ยวบินภายในประเทศนั่นเอง นี่ครับวันนี้เราเริ่มเดินตั้งแต่โถงขาเข้าภายในประเทศนะครับ อยู่บริเวณชั้นสอง ประตูสอง ต่อประตูสาม ประมาณนี้ครับ ก็จะเห็นว่าวันนี้ผู้โดยสารทยอยเดินออกมาแล้วก็เดินอยู่ในโถงกันอยู่เรื่อยๆครับ แต่เดี๋ยวเราจะเดินตรงเข้าไปข้างในนะครับ ผ่านทะลุทางตรงทางออกตรงนี้เลย นี่ครับจะเห็นว่าภายในประเทศนะครับจะมีทางออกอยู่ทางเดียวก็คือทางนี้นะครับ จากทางออกนะครับเราเดินย้อนจากผู้โดยสารเข้ามาที่นี่จะมีทั้งหมดอยู่สี่สายพานนะครับในโซนภายในประเทศนะแต่ตอนนี้จะเปิดอยู่สายพานหนึ่งก็คือสายพานที่หนึ่งนะครับที่มีผู้โดยสารมารอกันแล้วในบางส่วนนะครับมีทั้งภูเก็ตแล้วก็สมุยนะครับมีกระบี่ด้วยนะครับ ก็จะเห็นว่ามีผู้โดยสารหลากหลายเลยมีทั้งคนไทยเอเชียแล้วก็ชาวต่างชาติส่งฝรั่งนะคือเพียบเลยนะครับเที่ยวบินจากภูเก็ตนะครับซึ่งเป็น first bag ไปแล้วนะครับ นี่ฮะจะเห็นว่าสายพานทั้งหมดของเที่ยวบินภายในประเทศจะมีสี่สายพานแล้วก็จะมีห้องน้ำอยู่ตรงนี้เลยนะครับจากห้องน้ำเราเดินย้อนกลับเข้าไปนะครับเวิร์กนี้จะเป็นเวิร์กของเที่ยวบินภายในประเทศนะครับทั้งขาออกและขาเข้านะครับนี่ก็จะเป็นตารางเที่ยวบินนะครับมาเช็คตารางเที่ยวบินก่อนเดินทางก็ได้ว่าจะอยู่ที่ gate ไหนนะครับ ปกติแล้วผู้โดยสารที่ลงมาจากข้างบนนะครับจากเช็คอินชั้นสี่นะก็จะลงมาข้างล่างตรงนี้นะครับเดินสวนไปก็จะเป็นผู้โดยสารที่ ออกมาจากใน gate นะครับที่เดินทางมายังสนามบินสุวรรณภูมินะครับก็เดินสวนกันไปกันมาแบบนี้ได้เลยมีเก้าอี้ที่นั่งให้ทุกคนนั่งพักผ่อนด้วยนะครับแล้วก็มีมุมถ่ายรูปเท่ๆด้วยนะครับมีคุณลุงคุณป้ามาถ่ายรูปด้วยน่ารักเลยนะครับ เราเดินตรงไปข้างในเรื่อยๆนะครับมีเคแบงค์แลกเงินนะครับ เอ ที เอ็ม ด้วยนะครับมีร้านค้าปิดปรับปรุงหนึ่งร้านแล้วก็เป็นร้านขนมที่ผมบอกครับว่าตั้งอยู่ที่ชั้นสามเหมือนกันนะครับมีสองสาขาอร่อยเหมือนกันครับมีร้านกาแฟร้านรีสนะครับมีคาเฟ่อเมซอนนะครับข้างในเปิด ทั้งหมดแล้วน่าจะมีปิดอยู่ข้างหน้าร้านนั้นร้านเดียวนะครับนี่คือเวิ้งใหญ่นะครับก่อนถึงทางแยกเดี๋ยวเราเดินเลี้ยวมาทางซ้ายนะครับทุกคนเลี้ยวมาทางซ้ายก่อนก็จะเห็นว่าเวิ้งนี้ก็จะมีอีกหลายๆร้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นร้านมิวส์นะครับร้านมิวส์นะครับร้านแบบ ขนมต่างๆเป็นอิมไรซ์แอนด์นูเดิลนะครับร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับก็ขายดีเหมือนกันแล้วข้างในสุดก็จะเป็นคิน Japanese Restaurant นะครับนั่งกินแบบ ในร้านแบบนี้ได้เลยนะครับทุกคนเนี่ยฮะมองกลับไปในเวิ้งนี้คือเปิดเต็มทุกร้านหมดแล้วนะลูกค้าก็เยอะจริงๆเลยทุกคนฝั่งตรงข้ามนะครับจะเป็นห้องน้ำนะครับก่อนที่จะไปถึง gate A นะครับอยู่ปากทาง gate A เลยแต่เราจะเดินมุ่งหน้าไปที่ gate A ก่อนนะครับแป๊บเดียวนะครับผ่านทางเลื่อนนะครับทุกคน ซ้ายมือจะยังคงมีอีกร้านหนึ่งก็คือ The Coffee Club นะครับมีอีกสาขาหนึ่งอยู่ข้างบนนะครับทุกคนอยู่ตรงประตูเออชั้นชั้นสามนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเดินเดินตรงไปข้างในเรื่อยๆนะครับทุกคนก็จะเห็นว่าผู้โดยสารทยอยเดินออกมาในเกตเยอะเลยนี่เป็นผู้โดยสารภายในประเทศนะครับทุกคนขวามือจะเป็นช่องทางที่จะไปตรวจค้นนะครับใครที่จะไปยังเกตก็คือเลี้ยวขวาตรงนี้ได้เลย แต่เราเราเดินตรงไปต่อนะครับร้าน The Coral ซึ่งเป็น Lounge ก็เปิดเหมือนกันนะข้างในดูข้างในจะเป็นแบบใบไม้สวยๆแล้วจะมี เล้าอีกหลายเล้าเดี๋ยวเราพาทุกคนเข้าไปดูนะครับขณะเดินก็จะมีผู้โดยสารเดินสวนออกมานะครับมีอีกสองเล้าที่เหลืออยู่ก็คือเล้าของการบินไทยนะครับ Royal Silk Lounge นะครับอยู่ซ้ายมือตรงนี้เลยนะครับ ออกเป็นสีม่วงๆหน่อยนะครับหาไม่ยากนะครับ แล้วเวิร์กนี้ก็คือเพดานสูงมากๆเลยบรรยากาศดีมากผู้โดยสารเยอะช่วงนี้ครับทุกคนมาเยอะเดินทางกันเยอะจริงๆภายในประเทศนะครับแล้วด้านในสุดก็เหลืออีกเลาส์หนึ่งก็คือของ Bangkok แอร์เวย์นะครับเราเคยพาทุกคนมาแล้วในคลิปก่อนหน้านะซึ่งในครั้งนี้ก็จะเห็นว่าพอเวลาผ่านไปเรื่อยๆผู้โดยสารก็จะมีการเดินทางเข้ามาในสนามบินสุวรรณภูมิเรื่อยๆเลยครับเดี๋ยวเราเดินย้อนกลับนะครับไปที่ทางแยกเหมือนเดิมนะครับเพื่อจะไปสำรวจดู gate B กันบ้างอันนี้ด้านใน gate นะครับทุกคนในเวิร์ก gate A วันนี้ถือว่ามีผู้โดยสารเดินอยู่กันเยอะเหมือนกันครับทั้งเข้ามาใน gate แล้วก็เดินออกไปใน ไปในตัวอาคารเพื่อรับกระเป๋านะครับแต่เดี๋ยวเราจะเดินตรงไปที่ gate B กันบ้างไปสำรวจ gate B กันบ้างทุกคนว่าบรรยากาศจะแบบคนเยอะแบบนี้หรือเปล่าเราเดินมาถึงตรงนี้นะครับทางแยกนะครับต้นหัว gate A นะมีห้องน้ำซ้ายมือนะครับแล้วเวิร์กนี้ก็จะมีทั้งร้านค้าแล้วก็คนมารอกันเพียบเลยเนี่ยฮะคุณพ่อเล่นกับลูกด้วยน่ารักมากๆเลยนะครับทุกคนร้านแรกก็จะเป็นร้านเบอร์เกอร์คิงนะครับที่อยู่ข้างๆกับห้องน้ำเลยสีสดๆเลยนะครับมีร้านค้าเออมีที่นั่งให้ให้ให้กินในร้านค้าด้วยนะครับมีไก่บอนชอนมีที่นั่งให้กินเหมือนกันนะครับข้างข้างๆเลยนะครับแล้วอีกร้านหนึ่งก็เป็นเกาะฮอปบาร์นะครับซึ่งจะเป็นบาร์ที่มีแอลกอฮอล์ขายด้วยนะครับทุกคนก็มานั่งบาร์ข้างหน้านี้ได้เหมือนกันนะครับอยู่ตรงใกล้ๆกับเวิ้งตรงกลางเลยซึ่งในเวิ้งนี้จะมีทางทางแยกไปทาง gate B ด้วยนะครับมีร้านบูธนะครับขวามือนะครับแล้วก็ซ้ายมือก็จะเป็นลอสันนะครับทุกคนซึ่งเป็นร้านคอนวีโน convenience store เดียวที่อยู่ข้างในนะครับบูธใหญ่มากๆนะครับแล้วก็มีร้าน Royal Project นะครับอยู่ซ้ายมือเป็นร้านสุดท้ายเอออยู่ขวามือเป็นร้านสุดท้ายเลยนะครับทุกคน ก่อนที่จะหลุดเข้าไปในเวิ้งของทางเข้า gate B นะครับแต่ก็จะเห็นว่ามีหลายร้านค้าที่ยังปิดปรับปรุงอยู่เดี๋ยวรอดูจะเป็นร้านอะไรนะครับเวิร์กนี้นะครับเห็นผู้โดยสารจาก gate B เดินออกมาเหมือนกันเพื่อรับกระเป๋าเดินออกมาเรื่อยๆครับส่วนด้านหน้าเลยนะครับก็จะเป็นทางสำหรับ ซี ไอ คิว นะครับผู้โดยสารเปลี่ยนเครื่องนะครับก็มาติดต่อตรงนี้นะครับผ่านช่องทางนี้ได้เลย เราจะตรงไปที่ gate บี หนึ่ง ถึง บี เก้า นะครับผ่านทางเลื่อนนะครับทุกคนก็จะตรงไปเรื่อยๆเลยครับ ในเวิร์กนี้จะมีห้องแม่และเด็กนะครับอยู่บริเวณหัวหัวด้านหน้าของ gate B เลยนะแต่ร้านค้าน่าจะหมดแล้วครับสำหรับ gate B เดี๋ยวเราเดินตรงไปเรื่อยๆนะครับเพื่อสำรวจ gate B ในภาพรวมนะครับทุกคนซ้ายมือด้านหน้าเห็นไกลๆจะเป็นจุดตรวจค้นนะครับก่อนจะเข้าไปใน gate B ทั้งหมดนะครับก็จะต้องเลี้ยวเข้าไปซ้ายมือตรงนี้นะครับแล้วก็ไปตรวจค้นก่อนก่อนที่จะเข้าไปใน gate แล้วก็ไปสามารถถึงไปรอใน gate แบบนี้ได้เลยซึ่งคนที่รอใน gate B เยอะเหมือนกันครับทุกคนถือว่าในช่วงนี้บรรยากาศการเดินทางภายในประเทศค่อนข้างคึกคักมากๆขอบคุณทุกคนที่คอยติดตามรับชมมากันอย่างต่อเนื่องเลยจะเห็นว่าบรรยากาศตอนนี้คือผู้โดยสารเยอะจริงๆครับภายในประเทศนะฝากกด subscribe ให้ผมด้วยถ้าเกิดท่านใดที่ยังไม่กดนะครับแล้วก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยไปด้วยกันนะครับเรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับทุกคน